สวัสดีครับเพื่อนๆแหมเจอกันอีกแล้วนะวันนี้น่าจะพาเพื่อนๆมาทำงานหน่อยนะวันนี้เดี๋ยวจะทดลองปูพื้นนะปูพื้นด้วยพื้นสำเร็จนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะสั่งทรายมาสั่งพื้นมานะครับเพื่อที่จะปู สำหรับพื้นที่ที่เราจะปูนะฮะก็จะเป็นบริเวณนี้ทั้งหมดเลยนะครับ <coughs> ตั้งแต่ขอบของบ่อเกลอะ นะฮะยาวไปถึงตรงนู้นเสร็จแล้วก็ตีเป็นสี่เหลี่ยมกรอบมานี่นะ ก็จะตกอยู่ประมาณ15ตารางเมตรสำหรับพื้นบริเวณนี้นะที่มันเป็นโพรงเป็นรูอยู่ตรงข้างบ้านเนี้ยผมก็จะอุดนะอุด โอเคตอนนี้รถขนของมาแล้วนะเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ก่อนที่เราจะเอาทรายมาลงนะก็ ฉีดน้ำพื้นที่ที่เราจะลงทรายสักหน่อยหนึ่งนะ เพื่อให้มันเปียกแล้วก็ให้ดินบางส่วนมันยุบลงไปนะครับ ก่อนที่เราจะปูทรายลงไปนะเดี๋ยวเราจะใช้ผ้าบลูชีตเนี่ยนะฮะปูลงไปก่อนนะปูลงไปในตรงนู้นเลยนะครับเสร็จแล้วเราถึงจะเอาทรายลงนะครับ ตอนนี้ก็ถมที่มาได้ระดับหนึ่งแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะถมมาถึงตรงนี้เลยตรงขอบของบ่อเกลอะนี่นะเดี๋ยวเราจะเอาขอบคันหินมาวางกั้นตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวช่องที่มันยังเหลืออยู่ตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะเอาปูนอุดเลยนะครับผม ตอนนี้เนี่ยพื้นตรงนี้นะมันโก่งนะฮะ ตรงกลางเนี่ยดูเหมือนมันจะโก่งกว่าตรงริมๆนะเลยต้องขูดออกนะต้องขูดออก นะฮะ โอเคหลังจากที่เราบดอัดแล้วนะฮะ บดอัดจนแน่นแล้วก็เรียบแล้วนะแล้วก็ลงน้ำอีกทีหนึ่งเนี่ยนะฮะ ตอนนี้พื้นของเราก็ เรียบแล้วก็พร้อมที่จะปูแล้วนะครับ ดูนะฮะ เรียบหมดละนะฮะ พร้อมที่จะเข้าสู่ขั้นตอนของการปูแผ่นแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปปูกัน ครับสำหรับแผ่นปูพื้นที่ผมใช้นะฮะก็จะเป็นพวกนี้นะพวกนี้เลยนะครับผมก็จะเป็นแผ่นขนาด40 คูณ 40 เซนติเมตรนะหนา4เซนนะครับผมหนา4เซนนะ คราวนี้เนี่ยไอ้เจ้าแผ่นเนี่ยใน1ตารางเมตรเนี่ยมันจะใช้อยู่6แผ่น นะใช้อยู่6แผ่น นะครับทีนี้เนี่ยพื้นที่ของผมเนี่ยมันประมาณ15ตารางเมตรนะ15ตารางเมตรก็จะใช้อยู่ประมาณ90กว่าก้อนนะผมก็ซื้อมาประมาณ98 99ก้อน ซื้อมานะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาปูกันเลยนะครับสำหรับอุปกรณ์ที่ใช้ในการปูพื้นนะครับก็จะมีกระป๋องนะ ถังน้ำเอาไว้ใส่ทรายนะครับผมแล้วก็จะมีเกลียงนะสำคัญเลยนะตัวนี้เกลียงพลาสติกเกลียงแบนนะครับ ที่ตักทรายนะฮะ ที่ตักทราย1อัน แล้วก็เกลียงแบนนะ ฮะเกลียงใบโพ นะครับ แล้วก็เกลียงแบบนี้อันนึงนะฮะ เกลียงแบบนี้อันนึง ค้อนเหล็กนะค้อนเหล็ก ค้อนยางเนี่ยตัวนี้ก็สำคัญนะค้อนยางนะครับ แล้วก็ แว่นตานะแว่นตานะ safety นะครับ ถุงมือ1คู่นะแล้วก็ ระดับน้ำนะฮะ ระดับน้ำ1อันนะ ขั้นตอนต่อไปก็คือที่เหลือก็คือเอาทราย ที่เป็นทรายแห้งนะมา เทนะเท แล้วก็ กวาดนะให้ มันลงเข้าไปในร่องแบบนี้นะฮะ ให้ทรายอัดเข้าไปในร่องแบบนี้มันจะได้แน่นๆนะฮะ ก็ที่เหลือก็จะเป็นบริเวณนี้นะซึ่ง จะต้องตัด นะฮะตัดไอตัวแผ่นปูนะฮะเพราะว่ามันจะเข้าร่องไม่ได้นะมันใหญ่นะตรงนี้ก็เช่นเดียวกันนะฮะ ก็เหลืออีก1 2 3 4 5 6 7เหลืออีก7แผ่น นะ7แผ่นที่เราต้องตัดนะครับ ประมาณ 34 เดี๋ยวเราจะตัดแผ่นปูประมาณ 34 เซนนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้ใบตัดคอนกรีตนะฮะเป็นใบแบบนี้เลยนะครับผมตัด เดี๋ยวเราเปิดน้ำใส่ด้วยนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป็นฝุ่น นะเปิดน้ำใส่บริเวณเนี้ยตอนตัดนะ ตอนนี้เนี่ย แผ่นปูนแผ่นสุดท้ายนะครับ ก็ถูกวางลงมาแล้วนะทีนี้เนี่ย ขั้นตอนต่อไปก็คือการทำความสะอาดบริเวณนะ ทั้งหมดนี้เลยนะฮะ โดยใช้ตัวนี้แล้วก็เดี๋ยวเราจะฉีดน้ำนะฮะทำความสะอาดทั้งหมดเลยนะครับ ครับหลังจากที่เรา ปล่อยให้พื้นแห้งแล้วนะครับประมาณ 24 ชั่วโมงนะแห้งสนิทแล้วเนี่ย ขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะลงน้ำยานะครับลงน้ำยากันซึมนะฮะ เพื่อที่จะป้องกันการเกิดตะไคร่น้ำนะครับ สำหรับอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการทาพื้นวันนี้นะครับก็จะมีลูกกลิ้ง1อันนะลูกกลิ้ง นะครับแล้วก็กระบะใส่น้ำยานะครับ แปรงนะแปรงเก็บรายละเอียดนะฮะ สำหรับตัวกันซึมเนี่ยผมก็จะใช้ TOA นะ TOA 200 นะครับสำหรับ กันซึมพื้นโดยเฉพาะนะฮะ ถังเนี้ยประมาณ1ลิตรนะ ฮะถังขนาด1ลิตรเนี่ยมันจะใช้พื้นที่ได้ประมาณ8 ถึง 10 ตารางเมตรนะฮะต่อ1ลิตรต่อ1เที่ยวนะผมซื้อมา2อัน เดี๋ยวเราไปทากันเลย ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับงานปูแผ่นทางเดินพื้น ปูนเปลือยแบบนี้นะฮะตั้งแต่ ขั้นตอนแรกจนถึงขั้นตอนสุดท้ายในการลงน้ำยากันซึมนะครับก็มีหลากหลายขั้นตอนนะหลากหลายขั้นตอนหลากหลายวิธีการนะครับ ก็แต่ละขั้นตอนเนี่ยก็จะมีรายละเอียดของมันเนาะเพื่อนๆก็สามารถที่จะนำไปปรับใช้กับงานของเพื่อนๆได้นะครับนะขั้นตอนไหนที่สำคัญมีประโยชน์ก็นำไปใช้นะครับท่านขั้นตอนไหนที่มันดูแล้วมันไม่น่ามีประโยชน์แล้วก็ ไม่สามารถที่จะใช้งานได้นะก็มองข้ามไปได้นะครับผมนี่ก็คือสิ่งที่นำมานำเสนอกันเนาะ นะฮะเพื่อนๆจะได้ไปทำเอง ที่บ้านได้นะ <laughs> โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะจ็อบนี้ก็จบลงอย่างสมบูรณ์แบบแล้วนะครับเจอกันใหม่ในจ็อบหน้าโอกาสหน้านะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปแล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ